วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พัทยานะที่เซ็นทรัลเฟสติวัลชั้นบนสุดนะครับ แล้วก็ในวิดีโอนี้นะ ผมจะให้คุณดู Tesla Model สาม MacGyver ที่ผมเพิ่งจะซื้อนะ แล้วก็ผมก็จะพยายาม ตอบคำถามที่หลายคนถามนะ จะเริ่มไหนดีนะ โอเค หลายคนถามว่าทำไมซื้อ Model สามทำไมไม่ซื้อ Model Y ปัญหากับ Model Y นะคือมันใหญ่แล้วก็หลายที่ที่เมืองไทยมันจะแคบ โดยเฉพาะถ้าเป็นห้างที่จอดรถในซอยอะไรนะ มันแคบแล้วเราไม่ต้องการรถใหญ่ แล้วก็ Model Y มันจะแพงกว่า แล้ว Model Y ช่วงล่างมันแข็งจริง Model สาม มันก็แข็งนะ แล้ว Model Y มันยิ่งแข็งกว่านี้นะ แล้วถนนที่เมืองไทยมันไม่หลายที่มันไม่ smooth เลยมันจะขรุขระขนาดมันก็ไม่สบายแล้วก็ อะไรอีกนะ ใช่แล้วก็ Model Y มันใช้ไฟฟ้ามากกว่า Model สาม แล้ว เราก็ไม่ต้องการที่เนี่ยที่คุณเห็นนะเราเดินทางกับสามคนมีกระเป๋าด้วยนะแล้วก็ยังมีที่พอเลยนะเราไปซื้อของที่ Index แล้วก็มีซื้อเก้าอี้ซื้ออะไรกระจกอะไร ก็ยังมีมีที่ใส่ใน Model สาม เพราะ Model สาม Tesla เขาสร้างดี มันมี frunk มันมี trunk มันมีที่เยอะ มันไม่ใช่เหมือนรถน้ำมัน เพราะฉะนั้นอ่ะ เราไม่ต้องการ Model Model Y ก็ได้ แล้วก็ Model สาม มันเซ็กซี่ ดูสิ ฮะ มันเท่แค่ไหนเนี่ย อันนี้เพิ่งจะให้เราเพิ่งจะติด ฟิล์มนะจากลามิน่ามันโคตรดีเลยอ่ะ มี พี พี เอฟ แล้วก็มีติดฟิล์มที่จะกระจกด้วยอ่ะ เนี่ย <laughs> ทุกคนก็น่าจะเห็นด้วยนะว่า Model สาม มันเซ็กซี่กว่า Model Y อ่ะนะ <laughs> แล้วก็โดยเฉพาะ ช่วงนี้นะ หรือว่าณวันนี้อ่ะมันยังไม่มี High Power Charger แล้วเรายังไม่มีครอบครัวใหญ่ เราก็ไม่ต้องการ Model Y ก็ได้ในอนาคต ถ้ามันจะอีกไม่นานนะ อีกสัก หก เดือน หนึ่ง ปี มันจะมีปตทเขาจะเปิด เอ่อ เอช พี ซี High Power Charger แล้วก็ เอ จี โอ ที กับบริษัทอื่นก็จะเปิด High Power Charger แล้ววันหนึ่งอาจจะมี Tesla Supercharger หรือว่าอย่างอื่นนั่นใช่ไหม <laughs> แต่ว่าในอนาคตเราอาจจะใช้ Model Y แต่ว่าตอนนี้เป็น Model สาม แล้วก็ผมก็น่าจะอธิบายนะว่าใช่มันมี option อื่นนะนะ คือ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ราคาประมาณ สองจุดสี่ ล้าน อันนี้ สามจุดห้า ล้านนะครับ Tesla Model สาม Long Range แล้วก็มี บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สาม อันนั้นประมาณ สามจุดหก หรือ สามจุดเจ็ด ล้าน แต่ว่าผมไม่ชอบ เอส ยู วี แล้วก็ผมชอบรถที่มันใช้ไฟฟ้าน้อย แล้วก็ผมชอบชอบ tech ของ Tesla มันดีมากเลย แล้วก็เนี่ยจะให้ดูนะหลายอย่างจะไม่รู้จะเริ่มจากไหนดีอะ เรามี MacGyver ในแอป อันนี้เป็นแอปของ Tesla แล้วถ้าเรา swipe นะ เราก็จะเจอ Millennium Falcon เขา วัสุธากรุ๊ปเขา add ให้เราเป็น driver ของ MacGyver แต่ว่าเราได้ตอนเราซื้อรถเราก็ได้ account นะนะของ MacGyver เดี๋ยวผมผมยังไม่ได้ลอง log in เข้าไปในนั้น เพราะว่าผมก็ใช้ main account ของ Tesla นะ แอป work นะที่เมืองไทยเนี่ย สมมุติว่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ controls กระพริบ เนี่ย <laughs> ผมอยากจะบีบแตรนะ แล้วเปิดแล้วเปิดเอ่อเปิดแอร์ได้ตรงนี้เนี่ย แอร์ บอกว่าข้างนอก ยี่สิบแปด องศา ในรถ ยี่สิบสอง องศา ลดมากเลยอะแอป work ดี แล้วก็อันนี้ก็เป็นกุญแจนะ เราไม่ต้องใช้ key card เราใช้อันนี้เป็น Bluetooth key ตอนเราจะเข้ารถเนี่ยจะให้ดูนะว่ามันมันง่ายแค่ไหนอะเราก็มาถึงรถนะ แล้วก็แค่เปิดประตูอย่างเงี้ยนะครับ รถก็จะเปิดให้เราเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะขับก็แค่เหยียบเบรก เริ่มขับได้เลย ง่ายดี แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะ โอเค เดี๋ยว ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราต้องออกไป เพราะว่าที่ผ่านมาผมยังไม่ได้ให้คุณดูละเอียดว่า Model สาม เป็นยังไงนะครับ โอเค เริ่มเริ่มจากข้างหน้าก็ได้ โอเค รถคันนี้นะมาจากฮ่องกง แล้วก็ เบาะอะไรพวงมาลัยอะไร ในนี้ Center Console มันจะเหมือนที่คุณเคยเห็นที่ยุโรป นอกจากว่าพวงมาลัยมันอยู่ข้างนี้นะครับ แล้วก็ ภายในทุกอย่างมันเหมือน ที่คุณเคยเห็น อันนี้เป็นรถมาจากจีนนะครับ ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้ รถคันนี้นี่ เราได้ครบทุกอย่างนะ ยู เอส บี อะไรทุกอย่าง มันไม่ มันไม่ขาดนะเรามี chip short chip shortage แต่ว่า ยู เอส บี C ทุกอัน work ดีเลย <laughs> ก็ดี เนี่ย แล้วก็ข้างหลังก็เหมือนกัน ก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ท้ายหลังท้ายหลังรถนี่ของ Tesla มันก็มีที่เยอะนะ แล้วก็ผมชอบที่มันมีที่ไว้ของใต้เนี่ยนะ แล้วก็มี frunk ด้วยนะครับ แล้วก็นี้ก็มีที่ไว้ ของนิดหน่อยนะ ก็ ก็แปลว่าถึงแม้ว่า Model สาม มันดูไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าที่ไว้ของมันเยอะ เพราะฉะนั้นอ่ะผมไม่ต้องใช้ Model Y ก็ได้ Model สาม มัน work ดีเลยนะครับ แล้วก็โอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างในหน่อย เดี๋ยวช่วยให้ดูนะ อ่าเนี่ย dual motor long range นะครับ แล้วก็ เข้าไปในเนี้ย อ่ะเดี๋ยว วันอื่นนะผมจะถ่าย Scan My Tesla ต้องอธิบายว่ามันเป็นยังไงข้อมูลทุกอย่างนะนะครับ แล้วก็ <laughs> ผมไม่อัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ เพราะว่าซอฟต์แวร์ใหม่มัน ซอฟต์แวร์สิบเอ็ด นี่มันโคตรแย่เลยผมไม่ชอบเลย อันนี้มันยังมีซอฟต์แวร์เก่า แล้วก็จะให้คุณดูว่า รถคันนี้นะมาจากฮ่องกง แต่ว่ามันรับ หรือว่าอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ นะครับ แล้วก็ ทุกอย่างมัน work ต้องอธิบายที่ไหนดีอะโอเค มันมี สี่จี นะครับ ตอนมาจากฮ่องกงมันก็จะมีซิมคาร์ดของฮ่องกงแต่ว่าตอนเรามาถึงที่นี่นะครับ วัสุธากรุ๊ปอ่ะเขาก็บอกเขาก็สั่งว่า เราต้องการซิมคาร์ดเราไปซื้อซิมคาร์ดของ เอ ไอ เอส แล้วมันเป็นรายเดือนนะครับเราเลือกรายปีก็ได้แต่ว่าเราเลือกรายเดือนเพราะเราไม่อยู่นอร์เวย์แล้วถ้าเราไม่เราไม่อยู่เมืองไทยเราอยู่นอร์เวย์ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นรายเดือนมันก็จะส่งบิลไปทุกเดือนนั่นนะถ้าเป็นรายปีเราต้อง ทำอะไรก็ไม่รู้ทุกปีแล้วก็เลือกรายเดือนแล้วก็เราก็เลือก unlimited data plan ผมไม่แน่ใจว่าเราเลือกถูกไหมเพราะว่าเราเลือก unlimited data plan แล้วก็มันมี limit สิบ megabit per second นะมันอาจจะช้านิดหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ work ดีนะถ้าเราซูมเข้าไปผมรู้สึกว่าบางทีมันโหลดแผนที่ช้านิดหน่อยนะเนี่ยคุณเห็นไหมแต่ว่าผมไม่รู้ว่านี่มันเป็นเกี่ยวกับว่าเราอยู่ในโรงรถแล้วมันมันอาจจะ สัญญาณไม่ดีหรือว่ายังไงนะไม่แน่ใจนะก็แต่ว่ามันก็มันก็ work โอเคเพราะที่มันสำคัญคือเรามีอินเทอร์เน็ตเราสามารถที่จะ เช็คในแอปได้เปิดแอร์ได้ทำเช็คว่าแบตเตอรี่ไปถึงไหนเช็คว่าเรากำลังชาร์จเร็วแค่ไหนแล้วประมาณเราทำได้หลายอย่างแล้วในแอปของ Tesla นะ แล้วก็แต่ว่าอย่างหนึ่งที่มันไม่ work คือตัวหนังสือ Thai มันไม่โชว์แล้วก็มันไม่มีภาษา Thai ในถ้าเราเข้าไปในเมนูนะแล้วก็เข้าไปใน display เนี่ยอันนี้มันไม่มีมันไม่มีภาษา Thai มันมีภาษาอื่นมีภาษาจีนมีภาษา เนี่ยนะแต่ว่าไม่มีภาษา Thai เพราะมันยังไม่มี official support ของ Thai แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ navigation มันยังไม่ work เนี่ยเนี่ยถ้าเราไม่ได้แล้วก็ถ้าเราใช้แอปแล้วก็ส่ง location ไปหารถมันก็ไม่ work navigation นะ วัสุธาเขาทำได้แล้วนะกับ Model X ที่เมือง Thai Model X ที่เมือง Thai ใช้ navigation ของ Tesla ได้แล้วก็วัสุธาเขาก็บอกว่า สำหรับ Model สาม กับ Model Y เขาใกล้จะทำได้แล้วนะประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกือบจะทำให้มัน work ได้แล้วครับ <laughs> แล้วก็อะไรกันเราก็มีอันนี้นะครับเป็น dash cam work ด้วยนะ Center Mode ก็ work Bluetooth ก็ work ถ้าเข้าไปในนี้นะครับ ถ้าจะฟังเพลงเราใช้ account Spotify เรา log in ใน Spotify ก็ได้นะผมก็ใช้ Spotify แล้วก็ฟังเพลงก็จะขึ้นทุกอย่างเลยนะครับ อันนั้นก็ work วิทยุ เอฟ เอ็ม ก็ work ที่มันไม่ work คือถ้าเราเข้าไปใน Toy Box เนี่ยมันจะไม่มีเกมในนี้นะครับเพราะว่าผมเลือกของฮ่องกง ถ้าคุณอยากจะมีเกมมาแล้วนะแล้วก็มี Boombox คุณต้องเลือก จาก อังกฤษแต่ว่าจากอังกฤษมันจะแพงกว่านิดหน่อยแล้วก็ตอนจะส่ง แล้วค่าส่งมันมันมากกว่าจากฮ่องกง แล้วก็ถ้าพูดถึงค่าส่งนะครับ ถ้ามันมีอะไร ต้องซ่อมนะครับ เราอาจจะต้องส่งไปฮ่องกงแต่ว่ามันเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากเพราะว่า วัสุธาเขาซ่อมได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้ามีกระจกแตกเขาเปลี่ยนกระจกได้เขาก็ต้องแค่สั่งอะไหล่จากฮ่องกงใช้เวลาสักหนึ่งอาทิตย์มาถึงคิดว่าหนึ่งอาทิตย์นะไม่แน่ใจนะประมาณนั้นอ่ะหนึ่งอาทิตย์แล้วก็เหมือนกันถ้าเราต้องส่งทั้งรถกลับไปฮ่องกงเขาพูดถึงว่ามันเป็นแค่หลักหมื่นนะอาจจะเป็นห้าหมื่นไม่ไม่ผมคิดว่าไม่ใช่เกินหนึ่งแสนบาทนะส่งรถทั้งรถไปฮ่องกงนะใช้เวลาสักหนึ่งอาทิตย์นะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะซ่อมได้ทุกอย่างกระจกแตกล้ออะไรอะไรบุ๊บอะไรอะไรเขาซ่อมได้ เยอะมากเลยแล้วก็ วัสดุกรุ๊ปเขามี toolbox แปลว่าถ้าเราเปลี่ยนกระจกเราจะต้อง calibrate กล้องอะไรนะเขาทำได้ทุกอย่างใน toolbox ของ Tesla เพราะ Tesla เขาก็ใช้ toolbox เหมือนกันนะครับ ก็แปลว่าเราไม่ต้องกังวลเลยนะว่ามันจะเป็นอะไรผมก็ว่า วัสุธากรุ๊ปอะที่อยู่ที่กรุงเทพอะเขา take care ได้ดีมากเลยทุกอย่าง นั่นนะแล้วก็ เดี๋ยวให้ดูนะมีอะไรเนี่ยก็ให้กล้องกล้องถอยหลังโอเคนั้นก็ work น่าจะเข้าไปในนี้ครับจะให้ดูนะรถอันนี้นะเนี่ย แอล อาร์ ดับเบิลยู แปลว่า อันนี้มาจากจีนถ้าเป็นเอ่ออะไรนะ ห้า เอฟ อะไรนะมันจะเป็น Fremont ก็อันนี้มาจากจีนถ้าเป็นจากของอังกฤษนี่มาจาก Fremont แล้วก็ บางคนก็อยากจะรู้มาว่า คันนี้มันมีเอ่อ Ryzen chip แล้วก็มี lithium ion battery สิบสองโวลต์ไหมผมไม่รู้นะแต่ว่าอาจจะอ่านจากนี้ได้ผมคิดว่าอาจจะไม่มีเพราะว่าคันนี้มันอาจจะสร้าง แบบ ต้นเดือนธันวาหรือว่าเมื่อไหร่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับ Autopilot Autopilot นี่มี Basic Autopilot เราไม่มี เราไม่มี Advanced หรือว่า Enhanced Autopilot มันไม่มี Auto Lane Change แล้วเราไม่สามารถที่จะ upgrade ได้นะครับก็เราต้องเปลี่ยนเลนเองแต่ว่าตอนที่คุณเคยเห็นนั่นนะว่า Autopilot ของ Tesla ดีมากเลยตอนเราขับบางที่นะ ไม่ค่อยเห็นผมแทบจะไม่เห็นเส้นทางมันมันอาจจะแบบว่าเบลอๆมันมันเปื้อนถนนเปื้อนใช่ไหมแต่ว่า Tesla Autopilot ขับได้นะครับขับดีมากเลยกลางคืนนั่นแหละมืดตื้อๆมันก็ยังเห็นแล้วนะอันนี้ผมประทับใจมากเลยว่า Tesla work ดีมากเลยในประเทศที่ยังไม่มี official support มันไม่ต้องการ official support ว่าเพราะว่าโปรแกรม Autopilot มันมันจะมันจะใช้กล้องแล้วมันจะเช็คมันจะดูว่าถนนเป็นยังไงแล้วมันก็จะขับตามที่มันเห็นมันไม่ต้องการ มันไม่ต้องการแผนที่เหมือนรถคันอื่นอาจจะต้องการว่าโอ้เราจะต้องอยู่แผนที่ในในแผนที่ของนั้นต้องอยู่ในซูเปอร์ไฮเวย์ก่อนมันจะ work อันนี้นี่ขับบ้านนอกมันก็ยัง work เลยนะขับไปเชียงดาวมันก็ยังใช้ Autopilot ที่เชียงดาวได้เลยดีมากเลยนะ แต่ว่า Auto Lane Change ไม่ work อันนั้นอะ full self driving อะไรก็ไม่ไม่ work มันไม่มีนั่นอะ full self driving แต่ว่าผมก็ไม่หวังเพราะว่า full self driving มันไม่ใช่จะมาเร็วนี้หรอก อ่าแล้วก็โอเค ถ้ากลับไปหานี้นะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะ ถ้าเราจะ upgrade um upgrade acceleration boost มันไม่มี <laughs> จากฮ่องกงก็แต่ไม่เป็นไร เพราะว่ารถคันนี้มันยังมันโคตรเร็วแล้วนะศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาประมาณ สี่จุดห้า วินาทีมานั่นนะก็โคตรเร็วเลยอ่ะ เอ่อแล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ Premium Connectivity มันจะหมดอายุอีกไม่นานนะนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเราสามารถที่จะอัปเกรดไหมแต่ว่าเอ่อผมไม่แน่ใจว่าผมต้องการไหมเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะอยู่นอร์เวย์นะครับ ก็เอ่อมันจะเป็นเกี่ยวกับ Satellite View Map ผมก็ไม่ค่อยใช้แล้วก็แล้วก็เออใช่ Music Streaming อืมใช่อืมแต่ว่าเราอาจจะเปิด Wi-Fi เออดูดูก็เอ้ยแต่ว่าเราจ่ายค่า อันนั้นเดี๋ยวผมต้องถามบริษัทกรุ๊ปอีกทีนะแต่ว่าอันนี้มันอาจจะไม่คุ้มเพราะว่าเราต้องจ่ายรายเดือน แล้วก็ถ้าเราไม่ใช้เอ่อสิบเอ็ดเดือนหรือว่าสิบเดือน แล้วเราแค่อยู่นี่หนึ่งเดือนสองเดือนต่อปี เราก็น่าจะ subscribe ตอนเราระหว่างเราอยู่แล้วก็ unsubscribe ตอนก่อนเราปิกนอร์เวย์แล้วก็ปิกมาก็ค่อย subscribe ทีนึงอ่ะดูก่อนดูก่อนว่าจะทำยังไงนะเกี่ยวนั้นนะแต่ว่าก็ให้ให้คุณเห็นว่ารถเนี่ยนะมันมัน work แบบ ถ้าจะถ้าจะพูดรวมๆนะว่าว่ารถเอ่อเทสลาน่ะที่คุณเคยเห็นตอนผมขับที่นอร์เวย์สวีเดนใช่ไหมหรือว่านอร์เวย์น่ะ คันนี้นะที่เมืองไทยมัน work ประมาณ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันมีบางอย่างที่มัน work แต่ว่าผมก็ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ work ดีมากเลยนะ ขับได้สบายเลยแล้ววิ่งได้ไกลใช้ไฟฟ้าไม่ค่อยเยอะนะถ้าลองเช็คดูนะ trip เอ่อเอ้ยไม่ใช่ trip trip มันอยู่นี่นะลืมไปเลย trip ก็อันนี้โอเคอันนี้ตั้งแต่เรารับรถแต่ว่าเราก็ขับบ่อยหน่อยแต่ว่า ก็ ร้อยเจ็ดสิบสอง แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้ามันขับในเมืองมันก็จะน้อยกว่านั้นเออพอดีว่าเราขับในเมืองแล้วก็ใช้ไฟเยอะหน่อย แต่ว่าก็เดี๋ยวคุณก็จะเห็นนะว่ารถคันนี้มันใช้ไฟฟ้าน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่ารถรถน่ะ work ดีมากเลย <laughs> แล้วก็มีแอป แล้วก็ทำอะไรทุกอย่างได้ในแอป อ่าเนี่ยแล้วแอปแอปอันนี้คงต้องคงต้องให้คุณดูอีกทีหนึงนะเราต้องใช้เวลากับนี้หน่อยว่าแอปของ Tesla มันมันมีมันมีฟีเจอร์อะไรบ้าง เราสามารถที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์จากบ้านก็ได้นะเราอัปเดตจากที่ไหนก็ได้แล้วนะไม่ต้องมาในรถมากดอะไรแล้วก็เนี่ยมันมีตอนนี้มันเปิด เอ้ยอะไรนะใช่ ตอนนี้เราเปิด Sentry Mode ก็ได้เนี่ยแล้วก็ปิด Sentry Mode จากนี้ก็ได้นะเนี่ยมันก็จะสังเกตนะถ้าเราปิดจากนี้นะ สีแดง แต่มันก็หายไปเนี่ยนะก็ปิด Sentry Mode ก็ รถคันนี้ work ดีมากเลยที่เมืองไทยนะครับ เดี๋ยวเราต้องเช็คดูว่ามันมีอะไรอย่างอื่นผมผมต้องอธิบายอะไรอย่างอื่นเพราะว่าหลายคนถามเรื่องเทสลาว่าเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง โอเค ออกมาข้างนอกหน่อยคุยนิดหน่อย โอเคอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือราคาเท่าไหร่ ใช่ หลายคนจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่เอ่อวสุธากรุ๊ปนะเขาขาย Tesla Model สาม เอส อาร์ Plus หรือว่า Standard Range ตอนนี้มันคิดว่ามันชื่อแค่ Standard Range หรือว่า Standard จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าที่เป็นแบตเตอรี่เล็กสุดนะ ที่เป็น Rear Wheel Drive อันนั้นราคา สองจุดเก้า ล้านบาทเอ้ยหรือว่า สองจุดแปด ไม่แน่ใจประมาณ สองจุดแปด ถึง สองจุดเก้า ล้านบาทนะครับ แล้วก็คันนี้เป็น Long Range นะ โอ้ยจ้างแต่บอกว่า Standard Range Plus วิ่งได้ประมาณ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับว่าคุณขับเร็วแค่ไหน แล้วมันมันประมาณไหนนะประมาณนั้นอ่ะเออจะมีแบบมีฝนมีอะไรไหม แล้วก็หนาวไหมหรือว่าร้อน แล้วก็ สองจุดห้า ล้าน สองจุดเก้า ล้าน คันนี้ long range นี่ สามจุดห้า ล้านนะครับ แล้วก็วิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตร บางทีถ้าคุณขับช้านะสมมุติว่าตอนผมขับจาก เชียงดาวเชียงใหม่มันช้ามากนะ บางทีแค่วิ่งได้แค่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนั้นน่ะน่าจะวิ่งได้ประมาณ หกร้อย กิโลเมตรมั้ง น่าจะลองครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ ถ้าเป็น performance นี่ผมไม่แน่ใจว่าราคา แต่ว่าคงกะว่ามันน่าจะเป็นประมาณ สี่ ล้านบาทนะครับ ก็ก็ถือว่า คันนี้ก็แพง มันไม่ใช่เป็นรถถูกนั่นแหละมันมันก็แพงนะ ใช่ จริงว่ามันแพง แต่ว่า ผมว่ามันมันโคตรดีแล้วมันมันจะเป็นแบบ performance car แล้วนะก็ศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง สี่จุดห้า วินาที แล้วก็ top speed ก็นั่นน่ะสองร้อย เท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบห้าเฮ้ยสองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราไม่อยากจะทดลองที่เมืองไทยหรอกแต่แค่บอกว่ามันมันเป็น performance car แล้วเนี่ยจริงๆอ่ะแล้วก็เป็น tech แล้วก็เป็นรถไฟฟ้าใช่ไหม แล้วถ้าเทียบกับใช่ทำไมไม่ซื้อคันอื่น ก็ ผมผมใช่ผมชอบเซดานนั่นนะแล้วคันนี้มันเหมาะสำหรับแบบสำหรับ taste ของผมเพราะผมชอบเซดานผมชอบรถที่มันสปอร์ตนิดหน่อยไม่ชอบ เอส ยู วี crossover แล้วก็บางคนก็อยากรู้ว่าทำไมขาย เอ็ม จี ทำไมไม่เก็บ เอ็ม จี ไว้ เอ็ม จี เราได้ขายนะราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทนั่นแหละหลายคนบอกว่าเออไม่ขายไม่ออกขายไม่ออกบางคนนี่จะขอซื้อ ห้าแสน หกแสน ผมว่าเออไม่ใช่หรอกเขาก็หวังว่าจะได้คืนจากรัฐบาลนะแล้วตอนป่านนี้รัฐบาลก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะแล้วก็ ก็ไม่ต้อง ผมว่าไม่ต้องหวังแล้วว่ารัฐบาลเขาจะช่วยอะไรมากนะฮะ ก็ ผมต้องการเงิน จาก เอ็ม จี เพื่อที่จะซื้อ Model สาม แล้วก็เราก็ต้องการแค่คันเดียวณวันนี้ ในอนาคตเราอาจจะต้องการหลายคัน แต่ว่าเราก็ไม่ใช่เป็นเศรษฐีไม่ใช่ซื้อได้เยอะแล้วนะก็ก็ยังยังซื้อคันนี้ได้ก็ผมก็ถือว่าดีแล้วแล้วก็แล้วก็ที่ผมได้อธิบายว่าเราไม่ค่อยมีที่อ่ะตอนนี้อ่ะใช่ไหม อ่าก็คง นั่นแหละก็ขาย เอ็ม จี ไปแล้วนะก็ดีแล้วแล้วก็แทนที่ เราจะ เก็บ เก็บแบบคันนี้เก็บ Model สาม แล้วก็เก็บ เอ็ม จี ไว้ เพื่ออะไร เพราะว่าเราไม่ค่อยอยู่เนาะเราไม่ค่อยอยู่เมืองไทยเราจะอยู่นอร์เวย์ใช่ไหมรถมันก็จะจอดนิ่งนะทำไมไม่ขาย เอ็ม จี แล้วมันจะได้มีประโยชน์ก็จะมีใครคนหนึ่งที่ ใช้คันนั้นได้ไปวิ่งทำอะไรทำธุระขับไปงานได้มีทำ คันนี้ใช่มันก็อาจจะจอดนิ่งหน่อยนะแต่ว่าพ่อแม่ของแอมก็จะใช้รถตอนจะมีธุระอะไรนิดหน่อยก็ นั่นน่ะก็ผมว่า ดีแล้วขาย เอ็ม จี แล้วก็ซื้อคันนี้นะครับ โอเค ก็คงจะเป็นแค่นี้นะ <laughs> ผมก็พยายามจะตอบทุกอย่างที่คุณอาจจะรู้เกี่ยวกับ Tesla หรือว่าวัสดุกรุ๊ปนะแล้วก็จะตอบอีกทีหนึ่งว่าทำไมผมเลือกวัสดุกรุ๊ปมันมีบริษัทอื่นแล้วนะ ใช่ผมก็ที่จริงผมไม่ค่อยรู้นะว่ามีมันมีบริษัทไหนบ้าง แล้วก็มันดีแค่ไหน แต่ว่าผมก็ลองติดต่อบริษัทอีกอันหนึ่งจำไม่ได้แล้วชื่ออะไร แต่ว่า บริษัทนั้นอ่ะเขาไม่ตอบแล้วนะผมตอบติดต่อใน Facebook <laughs> ณวันนี้เขาก็ยังไม่ตอบนะผมก็ถามเรื่องว่าราคาเท่าไหร่อะไรเกี่ยวกับ Toolbox อะไรเขาก็ไม่ตอบ แล้วก็แต่ว่าวัสดุกรุ๊ปนะผมก็ได้ยินจาก Tesla Club Thailand แนะนำวัสดุกรุ๊ปแล้วก็ผมก็ได้ยินจากที่อื่นแล้วนะว่าหลายคนที่ซื้อรถจากวัสดุเขาก็เขาชอบหรือว่าเขาเขา บอกว่าบริการดีมากแล้วก็คนที่ทำงานที่วัสดุกรุ๊ปเขาเก่งมาก แล้วผมก็ได้ได้พบเจอได้ว่าใช่วัสดุกรุ๊ปเนี่ยนะเขารู้เยอะเลยนะเกี่ยวกับเทสลาและเขามี connection กับ กับเทสลาในประเทศอื่นที่ช่วยเขาได้ถ้ามีปัญหาอะไรแล้วก็แล้วก็เขาก็มีประสบการณ์ได้คุยกับเทสลาเขาก็รู้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเกี่ยวกับเทสลานะผมก็ว่าผมเลือกถูกแล้วนะแล้วก็ถึงแม้ว่าวัสดุอาจจะไม่เป็นบริษัทที่ดีที่สุดในเมืองไทยที่ import Tesla มันก็ไม่ได้สำคัญมากเพราะว่า <laughs> ที่สำคัญคือวัสดุเขารู้เยอะมันมันมันอาจจะเป็น top สาม top ห้าบริษัทที่ที่เก่งกับ Tesla ผมไม่รู้นะมันอาจจะมีบริษัทอันอื่นที่เมืองไทยที่แค่ซื้อมาแต่ว่าไม่รู้ว่าจะซ่อมยังไง หรือว่าตอนเป็นปัญหาก็ไม่รับผิดชอบ อันนั้นผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าก็ผมก็ รู้สึกว่าวัสดุกรุ๊ปเนี่ยเขาจะ take care ลูกค้า Tesla ให้ดีที่สุดประมาณนั้นนะครับ เข้ามารถหน่อยที่นี่เย็นสบายดี <laughs> แต่ว่าโอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะ ก็ถ้าคุณอยากจะรู้อะไรอีกนะ ผมก็อาจจะพยายามตอบในคอมเมนต์หรือว่าอาจจะทำวิดีโอใหม่ ถ้ามันต้องการทำวิดีโออธิบายอะไรมากกว่านี้นะครับ ก็คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ